ทุกคนอยากยกหน้าแต่ไม่อยากร้อยไหม ต้องใช้ฟิลเลอร์กี่ซีซีถึงจะเห็นผล ในวัยที่แบบว่า 40-50 ขึ้นไปอ่ะปัญหาหลักอ่ะมันจะเป็นปัญหาหนังเป็นหลักเลย ซึ่งถ้าจะเห็นผลไวภายในอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยคำตอบก็คงเป็นร้อยไหม ทีนี้ถ้าไม่อยากร้อยมีวิธีอะไรบ้าง ขอบอกข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธีก่อน คือร้อยไหมเนี่ยร้อยปุ๊บมันยกปั๊บเนาะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เติมเนื้อตำแหน่งที่สูงกว่ามัน แล้วก็มันก็จะดูไม่ธรรมชาติด้วยเพราะว่าสมมติว่าเราดึงหนังขึ้นมาเนี่ยหนังที่ถูกดึงขึ้นมา มันก็จะมากองตามโหนกแก้มบางทีหน้ามันจะเป็นสามเหลี่ยมอันเนี้ยแล้วในวัย 40-50 ก็คงไม่ได้อยากให้ใครมารู้หรือมาทักว่ามันจะเซ็งใช่ไหมก็ไม่อยากให้ใครรู้ แล้วก็เวลาที่ไหมมันหายอ่ะมันไม่เหลืออะไรเลย มันคือศูนย์เลย ก็คือร้อยไหมก็คือจะดีกับคนที่แบบว่าความคาดหวังสูงต้องการยกเยอะอยู่สั้นก็ช่างมัน อันนี้คุณไปร้อยไหม ทีนี้ถ้าไม่อยากร้อยไหมจะมาฟิลเลอร์จะยังไง เราก็จะมาการประเมินรูปหน้าก่อน 3 อย่าง ก็คือเรื่องหนังเรื่องโครงสร้างหน้าอันนี้แก้ได้ด้วยฟิลเลอร์แล้วก็เรื่องริ้วรอย อันนี้เราอยู่เรื่องหนังหย่อนก็เป็น2เรื่องนี้ เรื่องถ้ามันย้อยมากๆเนี่ยโดยที่ปัญหาของความหนังย้อยเนี่ยเป็นปัญหาแบบมากกว่า 50-70% ซึ่งอันนี้คือจะเป็นปูจะช่วยวิเคราะห์เนาะว่าเป็นอะไรเป็นหลักสิ่งเนี้ยปูก็จะใช้เครื่องยกกระชับหรืออะไรไปก่อน แล้วถ้าหนังย้อยมากฟิลเลอร์แปลว่าต้องน้อยตามด้วย ไม่ใช่ว่ายิ่งอายุเยอะยิ่งใช้ฟิลเลอร์ได้เยอะนะอันนี้ผิดเลยเพราะว่ายิ่งอายุเยอะอะหนังมันจะเป็นเยอะถ้าเราเติมฟิลเลอร์เยอะมันจะหน้าแปลกมากลำดับในการเติมเลยสำคัญมากว่าจะทำอะไรก่อนหลังอาจจะต้องยอมทำงานหนังในที่นี้ก็คือเครื่องต่างๆหรือว่าพวกสารกระตุ้นคอลลาเจนต่างๆให้มันขึ้นไปสักประมาณหนึ่งซึ่งมันก็จะดีแล้วถ้าพอใจหยุดได้เลยแต่ถ้ารู้สึกว่าอยากเด็กกว่านี้วิธีที่2วิธีที่3ก็คืออาจจะผ่านไป 2-3 เดือนแล้วปูถึงจะเริ่มเติมฟิลเลอร์ให้ซึ่งฟิลเลอร์ในกลุ่มนี้ก็จะเป็นฟิลเลอร์ยกหน้าหรือว่าเป็นฟิลเลอร์ที่เอาไว้ดึงโครงสร้างถ้าหนังมันยังย้อยอยู่เราจะไม่เสี่ยงเติมฟิลเลอร์เข้าไปตรงกลางหน้าหน้าแก้มหรือว่าแบบบริเวณร่องแก้มใดๆเลยเราจะใช้เป็นฟิลเลอร์โครงสร้างซึ่งสร้างเสาให้กับหน้าเลียนแบบกับธรรมชาติเดิมที่เราเคยมีเสาอยู่ธรรมชาติเดิมเราเคยมีเสาอยู่ที่ขมับเราเติมเข้าไปให้มันยกด้วยเราเอามือดึงดูก็จะรู้แต่ว่าถ้าหนังมันย้อยเนาะเราเอามือดึงมันก็ไม่ยกเราถึงต้องทำหนังก่อนมันก็จะยกขึ้นแล้วก็อาจจะทำตรงบริเวณใต้ zygoma หรือใต้กระดูกนิดนึงมันจะยกเป็น2แล้วก็อาจจะแบบขึ้นอยู่กับว่าเราต้องใส่กี่เสาโดยทั่วไปถ้า50ปูใส่6ถ้า30-40อาจจะใส่แค่4ก็จะยกแบบนี้ขึ้นไปแล้วก็จะเห็นเลยว่าฟิลเลอร์ไม่ได้เติมให้เต็มหน้าคงไม่ได้เต็มมากแต่ว่าหนังมันจะถูกยกขึ้นก็จะอยู่ที่ 4-6 ซีซีแล้วแต่ขนาดหน้าแล้วแต่หนังแต่ต้องยอมรับว่าคนที่หนังคล้อยก็จะเติมน้อยกว่าคนที่หนังไม่คล้อยนะประหลาดไหมคือบางคนอาจจะเข้าใจผิดตรงเรื่องนี้ยังไงก็ตามส่งรูปมาดีกว่าเดี๋ยวช่วยดูให้ว่าที่เราคิดกับที่ปูคิดเป็นคล้ายๆกันไหมทางบ้านเกี่ยวเดี๋ยวช่วยดูให้ค่ะ